สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เราจะมาแนะนำเมนูไก่ทอดกระเทียม เรามาดูส่วนประกอบบ้างว่ามีอะไรหนึ่งนะครับ มีเนื้อไก่
ค่ะ
กี่ขีดแม่
ครึ่งโลค่ะ
เนื้อไก่ครึ่งกิโลนะ แล้วก็มีกระเทียม เดี๋ยวเราจะมาบุกทำกระเทียมเจียวกันนะครับ แล้วก็มีน้ำมันพืช ในส่วนของเครื่องปรุงก็จะมีซอสหอยนะเพื่อนๆ ซอสหอยจะใช้แค่2ช้อนโต๊ะพอ นะครับ แล้วก็มีน้ำตาลทรายขาวนะครับ แล้วก็มีผงชูรส ซอสปรุงรสฝาเขียว ซีอิ๊วดำหวาน แล้วก็ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่ง หรือจะเป็นซีอิ๊วขาวเห็ดหอมก็ได้นะครับ แล้วเสร็จแล้วก็จะมีพริกไทย จริงๆแล้วพริกไทยบางคนก็ใช้เป็นพริกไทยดำนะแม่เนาะ
ค่ะแล้วแต่ความชอบ
แต่เราใช้แบบนี้มันง่ายกว่า โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยครับ เริ่มตั้งแต่เราบุบกระเทียมก่อน บุบกระเทียมก่อนนะครับเพื่อนๆ กระเทียมถ้าเราไม่อยากให้ไหม้เวลาเจียวนะเพื่อนๆ อย่าไป หั่นให้มันเป็น ชิ้นเล็กมาก ก็สับหยาบๆประมาณนี้ครับ ประมาณนี้พอ นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะไปจุดเตากันเลย เดี๋ยวเราจะทำให้กระทะแห้งก่อน ตอนแรกเร่งไฟแรงเลยครับ ถ้าเป็นกระทะเหล็กนี่เอาจนควันขึ้นเลยนะครับ แป๊บเดียวก็ร้อนละ พอกระทะร้อนเริ่มผ่อนเป็น ไฟอ่อนครับค่อนกลาง
ลดไฟ ลดไฟอ่อนลง
ไก่ครึ่งกิโลเราก็ใช้น้ำมันประมาณนี้ นะครับ เหมือนเดิมครับ ว่าน้ำมันในทั่วกระทะ
ก่อนเนาะ
ใช่ โอเค ทีนี้ลดไฟอ่อนเลยนะครับ เราจะใช้ไฟอ่อน ผมก็ลืมไปว่าในช้อน ยังไม่แห้งยังมีน้ำอยู่ เดี๋ยวเราเอากระเทียมลงไปเลยนะครับ เราจะเจียวกระเทียมแค่ให้เริ่มมีกลิ่นหอมนะเพื่อนๆ เราจะไม่เอาให้มันกรอบมากเดี๋ยวมันจะไหม้ก่อน ประมาณนี้เพื่อนๆก็ใส่เนื้อไก่ลงไปได้เลยครับ เมนูนี้ก็เหมาะสำหรับ เด็กๆได้เนาะ เหมาะสำหรับถ้าใครมีลูกอยู่ที่บ้านก็ทำให้ลูกรับประทานได้นะครับ แล้วก็ เป็นเมนูยอดฮิตอีกเมนูหนึ่งเลย เมนูนี้ผมก็ชอบนะ เราก็เร่งไฟกลางครับ ตอนนี้เราสามารถเร่งไฟกลางได้เลยนะ เราก็ผัดคั่วไปเรื่อยๆครับจนเนื้อไก่เริ่มเปลี่ยนสี นะครับเริ่มมีกลิ่นหอมขึ้นมานะครับ
เริ่มหอมละ หอมไก่กับกระเทียม
ตอนนี้กลิ่นอะไรกลิ่นกระเทียมใช่ไหม
ใช่
หอมมากครับเพื่อนๆกลิ่นกระเทียมหอมมาก เป็นเมนูง่ายๆนะแม่เนาะ ใครๆก็ทำได้ทำได้ง่ายๆทำตามเลยนะครับเพื่อนๆ ส่วนผสมบางอย่างพวกเครื่องปรุงเพื่อนๆก็สามารถดัดแปลงได้นะอย่างถ้าเราไม่มีพวกซอสเราใส่พวกน้ำปลาแทนก็ได้เนาะ ก็จะประมาณนี้ครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็ เร่งไฟขึ้นแล้วก็เติมน้ำเปล่า ครับน้ำเปล่าก็ประมาณนี้ เราก็ต้องดูว่า จนไก่สุกครับเราถึงจะปรุงได้ เดี๋ยวผมจะเร่งไฟกันละ เพื่อให้ไม่เสียเวลา รอสักพักครับ นี่เราจะเริ่มปรุงได้แล้ว ก็ เอาลงไฟอ่อนค่อนกลางนะครับเพื่อนๆเนื้อไก่เริ่มสุกแล้ว เราก็จะมาปรุงกันใส่ซอสหอยครับ2ช้อนโต๊ะที่เราเตรียมไว้ เพื่อนๆสามารถทำตามได้ง่ายๆเลยนะครับทำตามที่บ้านได้เลย เมนูนี้ทำกี่ครั้งก็อร่อยครับ เครื่องปรุงต่อไปคือน้ำตาล ทรายผมจะใส่ประมาณนี้เนาะจากเนื้อไก่ละ1ช้อนโต๊ะ นะครับ ตัวนี้จะเป็นผงชูรสครับ ถ้าใครไม่ชอบไม่ต้องใส่นะครับ ประมาณนี้พอน้ำตาลทรายเขาให้ความหวานอยู่แล้วเนาะเราก็ใส่ นิดเดียวพอ เสร็จแล้วซอสฝาเขียวเราก็ใส่ประมาณ2หยดพอแค่นี้พอนะครับ
เพราะว่ารสชาติเข้มข้นใส่เยอะจะเค็ม
เสร็จแล้วก็จะเป็น ซีอิ๊วขาวจะเป็นสูตรหนึ่งก็ได้เห็ดหอมก็ได้ครับประมาณ3หยด3หยดน้อยๆเสร็จแล้วเป็น
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วดำหวาน ซีอิ๊วดำหวานเราก็จะใส่เพื่อเพิ่มสีสันนะถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับก็ประมาณนี้พอ เสร็จแล้วเราก็ คนส่วนผสมให้เข้ากันครับ นะครับ สีเริ่มเปลี่ยนแล้ว ถ้าใครไม่ชอบซีอิ๊วดำเราไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะได้กลิ่นหอมของกระเทียมแล้วก็ซีอิ๊วดำด้วย นี่ครับ แค่นี้ก็ น่าจะเสร็จสิ้นแล้วแหละตบท้ายด้วย พริกไทยนะครับผม ครับผมก็ใส่ตามชอบเลย ผมก็จะใส่ประมาณนี้ก็ปิดไฟได้เลยครับเพื่อนๆ นี่เลยครับ คลุกคลิกเหนียวเหนียว บางคนก็ใส่แป้งด้วยก็ได้นะครับ บางคนถ้าอยากให้มันเหนียวเข้มข้นถ้ามีใครอยากแบบได้น้ำเยอะหน่อยก็สามารถละลายแป้งเนาะ ใส่แป้งมันได้ แต่ตอนนี้เราใส่ซอสหอยลงไปแล้วก็ส่วนผสมที่มีอยู่แล้วก็เราก็จะใช้ประมาณเท่านี้ครับเราไม่ใช้แป้งเนาะเราไม่ชอบกินแป้ง เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยครับ รสชาติได้ไหม หอม หอมกระเทียมหอมกลิ่นซีอิ๊วดำหวาน นะครับเพื่อนๆ ถือว่ารสชาติโอเคไหมแม่
โอเคค่ะ
แล้วมีความหวานนำนิดๆนะครับ โอเคเลยงั้นเดี๋ยวเราจัดใส่จานเลยครับ เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานกันเลย เป็นเมนูง่ายๆตักเสิร์ฟกับข้าวสวยร้อนๆครับเพื่อนๆรับรองอร่อยแน่ ส่วนเราจะเพิ่มกระเทียมเจียวเพิ่มก็ได้นะครับพอดีผมเจียวไว้แล้วไว้ทำอาหารที่บ้านเนาะเราก็เพิ่มเติมไปประมาณนี้ก็ได้ครับก็จะเพิ่มกลิ่นหอมของกระเทียมมากยิ่งขึ้น เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเมนูนี้ไก่กระเทียมพริกไทย ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับเพื่อนๆสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ